สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะทั้งนั้นเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางราฮีมสเตอร์ลิงรวมไปถึงขาออกอย่างทาง ลูคัส ตอยล่าครับผมที่ทางอาร์เซนอลนั้นปล่อยให้สโมสรฟิออเรนติน่ายืมตัวไปใช้งาน หนึ่ง ปีนะครับผมตอนนี้ก็เนื้อหอมเหลือเกินครับ มีสโมสรอีกสโมสรหนึ่งนะฮะอยากจะได้ตัวลูคัส ตอยล่าไปร่วมทีมครับ ฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของข่าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณไปอย่างสูงครับผมเป็นที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับก็เป็นข่าวของราฮีมสเตอร์ลิงครับ ซึ่งสื่อตรงนี้ที่มีการรายงานก็คือ สื่อที่มีชื่อว่า Daily Plus นะครับ เป็นช่องทาง Twitter ที่มีผู้ติดตามประมาณ ห้าร้อยสามสิบสี่ คน ก็บอกว่าเป็นนักข่าวจากสื่ออย่างทาง The Mirror นะครับผม Daily Star นะครับ ออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับผมยังคงให้ความสนใจที่จะคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงเข้ามาร่วมทีมกำลังจับตาดูอยู่ครับว่าราฮีมสเตอร์ลิงนั้นจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่านะครับ สัญญาของเจ้าตัวนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ เดือนเท่านั้น ซึ่งด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างอาร์เตต้า เป๊ปกวาร์ดิโอลารวมไปถึงราฮีมสเตอร์ลิงนั้น ก็น่าจะทำให้ดีลดังกล่าวเกิดขึ้นได้ไม่ยากนะผม แต่แล้วก็ตามครับ มันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าค่าตัวเลยฮะ ค่าตัวของทางราฮีมสเตอร์ลิงตอนนี้ ถ้ามาดูจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับ อันนี้เราดูกันแบบสดๆนะฮะ ก็ออกมาเปิดเผยว่าค่าตัวของทางราฮีมสเตอร์ลิงนั้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านยูโรครับ สัญญาของนักเตะนะฮะ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ เดือนเท่านั้น ขนาดเหลือเพียงแค่ ยี่สิบ เดือนนะฮะ ค่าตัวของนักเตะก็ยังพุ่งถึง เก้าสิบ ล้านยูโรครับ อายุ ยี่สิบหก ปี เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับผม ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นะฮะ ถ้าอาร์เซนอลจะ ดึงราฮีมสเตอร์ลิงเข้ามาร่วมทีมเนี่ย ผมก็มองว่าโอกาสในการเจรจาเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่น่าจะติดปัญหาตรงที่ว่าค่าตัวเท่านั้นเองครับ ฤดูกาลนี้นะครับผมราฮีมสเตอร์ลิงนั้นก็ตกเป็นตัวสำรองอยู่บ่อยครั้งนะครับ ลงเล่นเพียงแค่ สอง นัดนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนในบอลลีกนะครับลงเล่นเป็น เจ็ด นัด ยิงเป็น หนึ่ง ประตู ศึกคาราบาวคัพครับลงเป็น หนึ่ง นัดทำเป็น หนึ่ง แอสซิสต์ก็ถือได้ว่าโอกาสในการเล่นของทางราฮีมสเตอร์ลิงนั้นน้อยลงไปมากๆนะครับผม หลังจากที่เป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นเลือกใช้งานปีกตัวอื่นภายในทีมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอยเอากาเบรียลเชซุสนะครับมาเล่นเป็นปีกขวา หรือแม้กระทั่งฟิลโฟเดนมาเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับผม ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะสนใจคว้าตัวราฮีมสเตอร์ลิงเข้ามาร่วมทีมแบบจริงๆจังๆหรือเปล่า แต่ในความคิดส่วนตัวผมก็มองว่าโอกาสเป็นไปได้ยากครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมก็คือว่าอาร์เซนอลเนี่ยพยายามที่จะดึงนักเตะดาวรุ่งอายุน้อยนะครับผมที่มีศักยภาพที่ดีเนี่ยพัฒนาขึ้นเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ผลักดันนักเตะในอะคาเดมี่ของสโมสรหลายคนที่มีความสามารถเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ แต่การจะดึงราฮีมสเตอร์ลิงที่มีอายุประมาณ ยี่สิบหก ปีเข้ามาร่วมทีมเนี่ยบวกกับค่าตัวที่มากมายมหาศาลขนาดนี้เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะต้องถอยอีกยาวครับผม จบจากข่าวของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับผมมาดูข่าวเกี่ยวกับนักเตะคนอื่นกันบ้างครับล่าสุดนะครับสื่อที่มีชื่อว่า Sport Business นะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าลูคัส ตอยล่าผมที่ทางอาร์เซนอลนั้นปล่อยให้กับทางฟิออเรนติน่ายืมตัวไปหนึ่งฤดูกาลโดยมีการจ่ายค่ายืมตัวแล้วก็มีการใส่ออปชั่นซื้อขาดในอนาคตหลังจบฤดูกาลประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรแต่ตอนนี้นะครับก็มีสโมสรอย่างทางนาโปลีนะครับอยากจะคว้าตัวลูคัส ตอยล่าเข้าไปร่วมทีมเช่นกัน ซึ่งทางเอเย่นของนักเตะนะครับผมก็ออกมาพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่า ความสนใจของทางนาโปลีเหรอใช่พวกเขาก็เป็นหนึ่งในหลายๆทีมที่อยากคว้าตัวลูคัส ตอยล่าไปร่วมทีมนะอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็อยากกลับไปเล่นให้กับซามโดเรียนะเพราะว่าเขามีโปรเจกต์ให้กับลูคัส ตอยล่าแล้วก็มองว่าทางลูคัส ตอยล่านั้นจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญ นี่ก็เป็นข่าวของทางลูคัส ตอยล่าผมที่มีการรายงานจากเอเย่นส่วนตัวของเขาที่มีชื่อว่าเบนเทนคูครับ ก็ถือว่าเนื้อหอมเหมือนกันครับผมสำหรับทางลูคัส ตอยล่า ก็ต้องดูนะครับว่าทางลูคัส ตอยล่านั้นจะยินยอมพร้อมใจย้ายไปร่วมทีมไหนนะครับอาจจะปักหลักอยู่กับฟิออเรนติน่าต่อไป ยาวๆนะครับหรืออาจจะย้ายไปร่วมทีมนาโปลีหรือแม้กระทั่งสโมสรซามโดเรียทีมรักของเขาครับ ซึ่งถ้าเรามาดูค่าตัวของทางลูคัส ตอยล่าตอนนี้นะครับถ้าเราจะได้ค่าตัวของนักเตะรายนี้จริงๆเนี่ยทางเว็บไซต์ Transfer Market ออกเปิดเผยว่าค่าตัวของทางลูคัส ตอยล่านั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะฮะค่าตัวก็ไม่ได้แพงมากมายเท่าไหร่อายุของลูคัส ตอยล่าตอนนี้นะครับผมอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะครับเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับในความคิดส่วนตัวของผมผมก็เสียดายมากๆนะครับผมอยากให้ลูคัส ตอยล่านั้นเป็น backup ให้กับทางโทมัส ปาเตเบียดแย่งตัวจริงกันนะครับแต่ก็ตามครับผมอาร์เตต้าก็มองว่าด้วยสรีระรูปร่างของทางลูคัส ตอยล่านั้นไม่เหมาะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครับเนื่องจากพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นลีกที่มีการปะทะค่อนข้างสูงนะครับผมการที่ลูคัส ตอยล่านั้นที่มีส่วนสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนเท่านั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาในจังหวะการปะทะการเบียดแย่งบอลครับก็ต้องรอดูต่อไปครับสำหรับสถานการณ์ของทางลูคัส ตอยล่าครับผม จบจากข่าวลูคัส ตอยล่านะครับผมเรามาดูข่าวนักเตะคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากุนเดสครับ ล่าสุดนะครับสื่อเจ้าดังของทางฝั่งสเปนที่มีชื่อว่าพิเซนเจสครับอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจที่ดึงตัวคอนซาโล กุนเดสครับผู้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายจากสโมสรวาเลนเซียครับในเนื้อหาของข่าวครับผมอ๋อเปิดเผยประเด็นตรงนี้ว่า ปีกซ้ายชาวสเปนรายนี้เนี่ยต้องการที่จะย้ายออกจากทีมไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้านะครับผมผมมองว่าเขาเนี่ยไม่รับโอกาสในการลงเล่นมากนักรวมไปถึง สโมสรใหญ่อย่างทางวาเลนเซียเนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องกฎ Financial Fair Play นะครับรายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะครับผมก็เลยกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทางสโมสรค้างคาวเนี่ยอยากจะปล่อยออกจากทีมไปเพื่อทำเงินเข้ามาจุนเจือแล้วก็ทำให้บัญชีนั้นกลายเป็นสีเขียวครับแต่ก็ตามครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจให้ดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมเช่นกันนะครับ ถ้ามาดูค่าตัวของทางกอนซาโล กุนเดสครับผมทาง Transfer Market เนี่ยก็มีการตีแล้วก็ตั้งค่าตัวของทางนักเตะรายนี้ไว้ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรเป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น สัญญาของเจ้าตัวเนี่ยก็เหลือเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดออกไปครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับราคาไม่แพงนะครับผม ต่อมาครับข่าวนักเตะอีกคนนึงครับผมที่อาร์เซนอลน่าจะแห้วไปแล้วนะครับผมก็คือนักเตะอย่างทางนาบีเฟคีครับล่าสุดนะครับสื่อเจ้าเดิมอย่างทางฟิชเจสครับก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลให้ความสนใจที่ดึงตัวนักเตะอย่างทางนาบีเฟคีเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็หวนกลับไปคว้าตัว มาร์ตินโอเดนการ์ดเข้ามาร่วมทีมแบบถาวรนะครับผมหลังจากที่ยืมนักเตะอย่างทางมาร์ตินโอเดนการ์ดเข้ามาร่วมทีมเนี่ยนักเตะก็ปรับตัวได้ดีใช่ไหมครับแล้วก็มีโอกาสง่ายมากๆที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เพราะว่าทางเรอัลมาดริดนั้นพร้อมปล่อยออกจากทีมไปแต่สวนทางกับทางนาบีเฟคีนะครับถึงค่าตัวจะน้อยกว่าถูกกว่าเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ทางต้นสังกัดอย่างทางยูเวนตุสเนี่ยไม่ยอมเจรจาในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับสื่อก็มีการเปิดเผยว่าสัญญาของตัวเฟคีเนี่ยจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ตัวนักเตะและก็ต้นสังกัดอย่างทางลิเบติสเนี่ยกำลังมีความคืบหน้าในการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับก็กลายเป็นว่าราคาจากกันครับอาร์เซนอลน่าจะไม่หวนกลับไปดึงตัวนาบีเฟคีเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้เสียดายนาบีเฟคีหรือเปล่าหรือว่าโอเดนการ์ดนั่นแหละโอเคแล้วก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ทิ้งท้ายด้วยประเด็นตลกๆนะครับผมก็คือทางข่าวของ กาเบรียล มาคาเยสนะครับล่าสุดนะครับในเกมที่เจอกับทางไบรตันเนี่ยเจ้าตัวนะฮะก็ ทำฟันตัวเองหายแล้วครับผมถือว่าเป็นครั้งที่สองครับผมที่ทางกาเบรียล มาเยสเนี่ยทำฟันตัวเองหล่นหายในสนามนะครับผมเกมแรกก็คือในฤดูกาลก่อนนะครับเจอกับสโมสรไบรตันเนี่ยจบเกมเนี่ย ทางมาคาเยสกับบรรดาสตาฟโค้ชทีมงานเนี่ยก็มาช่วยหาฟันปลอมของเขานะครับผมน่าจะเป็นการปรับแต่งฟันเนาะที่ว่าฟันเขาหักใช่ไหมครับผมผมฟันเขาไม่สวยเนี่ยก็จะมีการเสริมฟันเข้าไปให้มันสวยงามนะครับผมแต่ก็ตามครับด้านนี้ก็ทำหายเหมือนกันนัดเจอกับสโมสรไบรตันเนี่ยก็ทำหายเหมือนกันครับหนึ่งซี่เขามีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมว่า ความทรงจำที่ผมสูญเสียฟันทั้งสองซี่ นะเป็นจังหวะปะทะกันกับผู้รักษาประตูอย่างซานะฮะในเกมที่เจอทางไบรตัน ล่าสุดก็นี่ฮะภาพของเขาฟันเขาหายเนาะ เนี่ยไปทำฟันใหม่แล้วผมยิ้มสดใสยิ้มแฉ่งนะฮะฟันขาวเหลือเกินครับผมก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับผมคลายเครียดหลังจากที่เราทำได้เพียงแค่เสมอไบรตันในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ไปด้วยกันครับ